สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ซดฮ้อนๆ จักหน่อย แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้ง หรือว่าเห็ดหยังเกาะ เห็ดตับเต่าเพิ่นว่า เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งอันดอกสีแข็งๆ ดอกสีอัน มันบ่แม่นว่ามันแข็งครับพี่น้อง มันกรุบๆ จักหน่อย <laughs> เอา กับแจ่วพริกสด แจ่วพริกสด แจ่วพริกสดคั่วนะครับ ใส่กระเทียม ใส่หอมแดง กับอันนี้นำ หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศการไข้การป่วยนี่ พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า <laughs> สุดยอดอีหลีนะครับ มา หลายมื้อหลายเว็น ใส่กับข้าวเหนียวนี่ล่ะ โอ้ อิหยังเนาะบาดนี้ เอามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ช่วงนี้มีเห็ดละโงกก็มีบาดนี้ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ หลายหม่องหลายบ่อน กรุบๆ ดีขนาด ไข้กะอย่ามันพี่น้อง กินแซ่บคือเก่า <laughs> ผิดแต่ว่าเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปนึ่งกับแจ่วนี่ก็แซ่บ เบิ่งพี่น้อง ขนาดดอกบานเด้ ยังแบบยำกรุบๆ เลย เอาผักชีมาวางมากับจักหน่อยพี่น้อง ลงทะเลหลายมื้อ เข้าป่า ขึ้นโคกก่อน อุ่น การเป็นไข้คือ ถือไข้คือบ่าวท้าวเป็น คุ้มดีคุ้มฮ้ายเด้พี่น้อง คุ้มสิเซาก็เซา คุ้มสิมาก็มา เอ้า บ่าวท้าวก็งง ลืมเป่า แซ่บครับพี่น้อง เหงื่อหมด เหงื่อสั่นละบาดนี้ นี่ เอาบ่ <laughs> ซดฮ้อนๆ บาดนี้ หน้าตาคนเป็นไข้มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> คือจั่งคนนอนตื่นใหม่เนาะ มดบ่จ่อหลังมัน เด้อพี่น้องเด้อ มานั่งอยู่ใต้ฮ่มมด มดเจาะ เอา เจาะกะเจาะหั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านบ่าวท้าวสิเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งทาม แต่ว่าทางอิหยังก่อน ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดตับเต่าเนาะ คือทางใด เผิ้งทาม เผิ้งเหลือง เผิ้งขม เผิ้งชาดบ่เพิ่นเอิ้น ใส่ผักติ้ว ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่พี่น้อง บางท่านเพิ่นว่าแกงใส่หน่อไม้ส้ม บ่าวท้าวก็มักอยู่ ใส่สิเปรี้ยวๆ จักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้องฟัง อาการไข้ อาการป่วย โรคลักษณะนี้ มันเป็นลักษณะอาการจั่งใด คักหลายจั่งว่า ซดฮ้อนๆ เหงื่อปูมที่บอกมัน <coughs> ว่า หัวนี่เปียกมูดอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> เหงื่อมันออก โดนเติบแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กิน แกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดเผิ้งอันท่าม แกงเห็ดเผิ้ง เห็ดตับเต่า กรุบๆ ดีครับ ซดเอามันเบิดก่อนพี่น้อง โอ้ คือคักแท้ ป๊าด อู้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้อง แซ่บจวดคัก เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้องฟังว่า อาการป่วยของโรคไข้หวัด บ่าวท้าวนะ บ่าวท้าวว่าไข้หวัดใหญ่แท้ๆ เพราะว่าไปตรวจเลือดหมอเพิ่นว่าไข้หวัดธรรมดา แต่ว่าอาการนี่มันบ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง คือไข้ก็ไข้อยู่ เหมือนไข้ฮ้อนใน แต่ว่าฮ้อนในแฮง ฮ้อนแฮงพี่น้อง คือกินยา กินยานี่ก็ลดแป๊บหนึ่ง เบิดฤทธิ์ยาขึ้นมาอีก หนาวสั่นเจ็บเบิดนำคิง นำเนื้อนำโต เข้าฮอดกระดูกพู้นล่ะพี่น้อง พัดลมถืกก็บ่ได้พี่น้อง เจ็บนะครับ เช็ดน้ำเช็ดโตก็บ่ได้ เจ็บแฮงนะครับ ไปหาหมอ หมอเจาะเลือด หมอก็ว่าไข้หวัดธรรมดา แต่ว่าตามลักษณะอาการเนาะ แล้วก็มาเบิ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ บ่าวท้าวว่าไข้หวัดใหญ่แท้ๆ นะครับ เพราะว่าหยัง มันฮ้อนในหลายมื้อ 3-4 มื้อ แล้วก็กินยาก็เซา เซาเฉพาะช่วงมีฤทธิ์ยา บ่แม่นยาพารา บ่แม่นยาพารา บ่แม่นยาที่เฮากินทั่วไปนะครับพี่น้อง เป็นยาอีหยังล่ะ โอ้ ซื้อจากคลังยาครับพี่น้อง เพราะว่าไปโรงพยาบาลมันก็ให้ยาพารามา ก็บ่ได้กินเนาะ เพราะว่า เว้าง่ายๆ ว่ามันลึงยาแล้วนะครับ ก็เลยไปซื้อยาตัวมันแฮงมากิน มันก็ อาการก็มี หลังจากกินยาแล้วมันก็เซา แต่ว่าหลังหั้นมันก็มี เว้าง่ายๆ คือผีเข้าผีออกล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นว่า เอ้า เฮ็ดเอาบ่หมอนี่ <laughs> บ่แม่นครับพี่น้อง คือจั่งบ่าวท้าวมานั่งถ่ายคลิปนั่นแหละ นี่คืออาการมันที่มันโอเคครับพี่น้อง แต่คือหลังจากเบิดฤทธิ์ยา หรือว่าบ่มีฤทธิ์ยาแล้ว ลงอีกพี่น้อง มีแต่นอน มีแต่นอน พี่น้องนะครับที่บ่ทันเป็นนะครับ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ โอ้ หลายแฮงครับ อยู่นำโรงพยาบาล บ่ว่าเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า เตียงบางหม่องนี่เต็มนะครับ ได้มานอนรักษาอยู่บ้าน แล้วก็เที่ยวเข้ายาว่าซั่น เอ้า ก็เรื่องของสุขภาพนะครับ บ่าวท้าวเว้าตลอด แต่ว่าบ่าวท้าวนี่เป็นก่อน <laughs> เป็นก่อนพี่น้องแล้วนะครับเนาะ มันก็คือว่าล่ะ โรคภัยไข้เจ็บบ่ฮู้มันสิเป็นยามใด บ่ฮู้มันสิมายามใดนะครับ มันมาแล้วมันก็ต้องรักษานะครับ รักษาให้มันหายครับพี่น้องเนาะ ขะลำแหน่จักหน่อยนะครับ ส่วนบ่าวท้าวก็เป็น เป็นแล้วก็ โอ้ ก็หนักอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าหนักหลาย ตั้งแต่บ่าวท้าวเคยไข้เคยเป็นมานี่ รอบนี้หนักที่สุดครับพี่น้อง คือหมายความว่ามันเจ็บเข้ากระดูก เจ็บเข้าคิง แล้วก็มันฮ้อนในนำ คือมันมาพร้อมกัน แล้วมันเฮ็ดให้ร่างกายเฮามันเมื่อย มันลอยนำ ตอนนี้คือกินยา เวลากินยา ก็กินทุกเช้าเที่ยงแลง บัดทีนี้อาการหลังจากกินยาแล้ว มันสิเมื่อย สิลอย ร่างกายเฮาสิเพลียนะครับ ต้องฟื้นฟูอีกเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พู้นล่ะนะครับ ก็ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ อย่าเป็นไข้ อย่าเป็นไอ อย่าเป็นหวัดครับพี่น้อง ช่วงนี้มันไข้หวัด มีไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ โควิดสายพันธุ์ใหม่ โอ้ย หลายอย่างนะครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ รักษาสุขภาพไว้เป็นดี <laughs> เอาพี่น้อง ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้นะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ